สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวคุณวีนะคะ ค่ะวันนี้นะคะมีวิธีมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็คือเราจะมาเก็บต้นหอมคื่นช่ายผักชีนะคะ ค่ะเก็บไว้ให้ได้ทานนานๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ ค่ะอันนี้จะเป็นผักที่เราทดลองเก็บมาแล้วนะคะ ประมาณสักสี่อาทิตย์ได้แล้วนะคะ ก็เกือบเกือบเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะเกือบจะเดือนหนึ่งได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูเลยนะคะ ว่าผักยังมีความสดใหม่อยู่ไหม แต่ว่าเราก็ยังออกมาทำอาหารเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ซื้อผักมาเยอะๆนะคะ อย่างเช่นต้นหอมผักชีนะคะ ที่เราซื้อมาแล้ว เราใช้ไม่หมด ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเราใช้ทำอาหารจริงๆ เราก็จะใช้แค่นิดเดียวนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะ ค่ะผักก็ยังถือว่ายังสดอยู่นะคะ แต่ว่าก็ยังมีบ้างนะคะ ที่มันจะเป็น อ่า เหลืองๆนะคะ ค่ะก็ถือว่ายังสดอยู่มากๆเลยนะคะ ค่ะก็มีบ้างนะคะที่มัน ไม่ดีนะคะ ส่วนที่ไม่ดีถ้าเราอยากจะเก็บไว้ให้ได้นานๆ เราก็เอาออกมา เราก็สามารถแกะทิ้งแล้วก็ อ่า ค่ะแล้วก็เอาส่วนที่มันเริ่มจะเหลืองๆนะคะ เอาออกทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ได้นานต่ออีกนะคะ มันจะช่วยยืดอายุผักที่อยู่ ที่เป็นส่วนดีได้อีกนะคะ อืมอันนี้มันเริ่มช้ำอันไหนที่ไม่ดีที่เราเก็บเอาไว้ค่ะ อันนี้ก็เราก็สามารถยืดอายุผักได้อีกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนการทำเลยนะคะ ต้นหอมนะคะ เราก็จะเอามาตัดรากออกก่อนนะคะ ค่ะเมื่อเราตัดรากแล้วนะคะ เราก็จะมาดูส่วนที่มันเป็นส่วนที่ไม่สวยนะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็ลอกออกเลยนะคะ ค่ะเวลาต้นหอมผักชีนะคะ เวลาเราไปซื้อมานะคะ เราจะซื้อแบบกำใหญ่ๆมาเลยนะคะ อ่าเวลาเราใช้จริงๆ เราก็จะใช้แค่นิดเดียวเองนะคะสำหรับใส่พวกต้มจืดพวกยำอย่างเงี้ยค่ะ อ่านี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการเก็บให้ได้นานๆนะคะ ค่ะต่อไปก็คื่นช่ายนะคะ ค่ะเราก็จะมาตัดรากออกเหมือนกัน แต่ตัวนี้คื่นช่ายต้นใหญ่มากๆเลยเราก็จะตัดออกยาวหน่อยนะคะ ค่ะเราก็มาเลือกดูนะคะ ส่วนตรงไหนที่ว่าไม่สวยเราก็เก็บทิ้งเลยนะคะ ค่ะอย่างใบเหลืองๆอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเอานะคะ เราเก็บทิ้งได้เลย เพราะว่าถ้าเราเอาเก็บเอาไว้มันจะทำให้ส่วนอื่นนั้นเสียหายเน่าเสียไปด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะใช้ก่อนเราก็ใช้ส่วนที่แบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวที่กำลังจะออกเริ่มเหลืองๆก่อนนะคะ คือจะเอามาใช้ทำกับข้าวก่อนนะคะ ค่ะอันไหนไม่สวยก็เก็บออกเลยนะคะ แยกออกต่างหากเลย ค่ะอันนี้ก็คื่นช่ายนะคะ ค่ะต่อไปเป็นผักชีนะคะ ค่ะผักชีแล้วก็จะมาดูนะคะ ตรงไหนที่ใบมันไม่สวยนะคะ เราก็เด็ดออกได้เลยนะคะ อย่าง ใบล่างๆนะคะ ค่ะเมื่อเราเด็ดแล้วเราลอกแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดก่อนเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะสะเด็ดน้ำนะคะ สะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะ มาเริ่มขั้นตอนการ เก็บเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเลย ค่ะเราเริ่มจากต้นหอมก่อนเลยนะคะ เราก็จะ เอาต้นหอมมามัดนะคะ ค่ะเวลาเราหยิบใช้ก็จะได้สะดวกนะคะ แบบนี้ ค่ะเมื่อได้แล้วนะคะ ต้นหอมเราก็จะตัดปลายออกนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นผักชีนะคะ คื่นช่ายค่ะ เราก็จะใช้วิธีมัดแบบเดียวกัน ค่ะต่อไปนี้ก็เป็นผ้าขาวบางนะคะ ผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็จะเอามาซักนะคะ ซักให้หมดมันเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆต้องซักหลายๆน้ำนะคะ ค่ะเมื่อเราซักเสร็จแล้วบิดผ้าหมาดแล้วนะคะ เราก็จะเอาผักมาเก็บแล้วนะคะ ค่ะแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีกล่องนะคะ เพื่อนๆจะใส่เป็นแบบ ถุงพลาสติกก็ได้นะคะ ค่ะแล้วก็จะเก็บใส่กล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาแช่ไว้ในช่องแช่ผักในช่องธรรมดานะคะ ค่ะ แต่ถ้าเราไม่มีกล่องนะคะ เราก็จะใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ห่อไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ แค่นี้เราก็สามารถเก็บต้นหอมผักชีคื่นช่าย เก็บไว้ได้ทานไว้ได้นานๆแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการใส่เมนูที่ชื่นชอบนะคะ อย่างเช่นยำแกงจืดหรือว่าเมนูอื่นๆก็ได้นะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอชุดนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ